ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูครับทำงานรีด slope นะครับ อันนี้ผม slope ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมเก็บรายละเอียดอีก สักรอบครับ เอาให้เนียนไปเลยครับ นี่ไม่ใช่งานโครงการนะครับเป็น งานชาวบ้านนะครับแต่ว่า ทำให้มันออกมาดูดีนะครับ วิธีการรีด slope ให้มันตรงให้มันดู ให้มันเสมอกันนะพี่น้องไม่ยากครับ ตัดตีน slope ให้เสมอ ครับ แล้วก็ ยืนรถให้ได้แนวนะครับ การยืนรถสำคัญครับ อีกอย่างที่ พื้นที่ข้างบนต้อง ที่ยืนรถต้องเสมอนะครับ ถ้าสูงต่ำสูงต่ำก็ slope ไม่สวยนะครับถ้าสูงต่ำสูงต่ำ เราก็ ปรับที่ยืนรถก่อนให้มันเสมอก่อน แล้วก็ ยืนแนวให้มันได้ครับ อันนี้ผมถอยรถห่างออกมานะครับเพราะว่าผมจะเก็บปาก ข้างบนนะครับ มันดูแหว่งๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแหว่งยังไง เดี๋ยวผมดึงให้มันสุดก่อนนะครับ มือต้องนิ่งนะครับมือต้องนิ่งเลย มันต้อง balance กันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะบุ้งกี๋ไม่ว่าจะ arm boom ครับ ก็ไม่ได้ เน้นให้สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราก็เก็บรายละเอียดให้เขานิดหนึ่งนะครับ ถ้าตรงไหน มันไม่เสมอมัน จะตัดกันเองเลยนะครับ มันจะตัดเองเลยนะครับ ตรงไหนที่มันยังนูนอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ดูฝั่งซ้ายนะครับ ผมจะดูฝั่งขวาเป็นหลักนะครับ ที่เราสโลปผ่านมานะครับ ฝั่งขวาครับ ผมเน้นฝั่งขวา ใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบครับ เป็นดินดำครับดินเหนียวครับ ดินแบบนี้ถ้า รีดได้จะสโลป จะรีดได้สวยมากครับ มันจะแน่นครับไม่เหมือนดินทรายครับดินทราย รีดฝั่งหนึ่งโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าดินแบบนี้มันจะแน่นไปเลยครับ มันจะดูเรียบไปเลยนะครับ ที่จริงแล้วผมจะสโลปแค่รอบเดียวนะครับแต่ว่าตรงนี้เขา จะทำบ้านนะครับ มันเป็นโคกครับก็เลยสโลปรีดให้มันแน่นไปเลยครับ จะได้ ฝนตกลงมามันจะได้ไม่พังนะครับ แต่ดินแบบนี้พังยากครับ เป็นดินเหนียวครับ ดูผมก็เหยียบบดหลายรอบด้วยนะครับ บดอัดครับบดอัดให้ ดูแน่นมากครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บปากนะครับเก็บปากบนนะครับ เก็บปากบนผม ไม่ได้ปัดนะครับผมจะเดินเหยียบไปเลยครับ ตรงไหนที่มันนูนสูงมันก็จะดูปากแหว่งหน่อยนะครับ ตรงไหนที่มันเสมอแล้วมันก็จะอันนี้ไปเลยครับ มันก็จะดูสวยไปเลยครับ เหยียบไปเลยครับเหยียบบดไปเลย เหยียบบดเสร็จก่อนครับ ค่อยมาปัดทีหลังนะครับว่าตรงไหนมันสูงครับ มันสูงมันก็จะดูแหว่งนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ช่วยกันหน่อย โอ้ สระก็ลึกมากครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวก็ลงมาเก็บชั้นล่างอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับ เรียบร้อยครับ โอ้ มอมแมมมากครับ เจ้า SK 200 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ